เป็น ต้อกระจกมาทานยาอันนี้ก็คือได้ผล อันนี้แค่ได้2 เดือน ไม่ต้องไปผ่าตัด คือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะ
ดวงตาพร่ามัว มองไม่ค่อยเห็น มองไม่ชัดเลย
ค่ะ
พอกินคอนแทคเข้าไปก็ รู้สึกว่าดีขึ้นดีขึ้นจ้ะ
เป็นต้อกระจกมาเกือบ 20 ปีแล้ว ก็มีใยในดวงตา
ค่ะ
ตาฝ้าฟาง
ค่ะ
มองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ
ขับรถไม่ได้
หลังจากที่คุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปใน1กล่องแรกค่ะ มีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ก็ใยมันก็หายไปนะฮะแล้วตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับ
ค่ะ
คุณป้ามีอาการแบบเบาหวานขึ้นตาแล้วเป็นตามัวตาเป็นฝ้ากล่องแรกเนี่ยป้ากินหมดไปแผงแรกรู้สึกว่า หลอดไฟมันเป็นเหมือนกับว่ามันขาวๆอะไรอย่างเงี้ยป้ามั่นใจมากเลย
เป็นต้อกระจกครับ มองเห็นฟ้าฟ้าฟางๆไปงั้นแหละ มองไม่เห็น
อืม ค่ะ
และมองแสงสว่าง แดดจ้าๆนี่ไม่ได้เลย พอกินยานี้แล้วก็ ไม่ขัดไม่เคืองเลย แสบคันก็หาย เมื่อก่อนก็คันอยู่
ค่ะ
มองแสงแดดได้สบาย
ตอนนี้เริ่มเป็นต้อกระจกนะคะ แต่ว่าที่อาการหนักๆก็คือเบาหวานขึ้นตาค่ะ
ค่ะ
ประมาณกล่องที่2มันก็
ค่ะ
เริ่มแบบตามันจะมองภาพใสขึ้นนะคะ
ค่ะ
ชัดขึ้น
เป็นต้อกระจกค่ะ เขาก็บอกว่าอะไรอ่ะผู้ที่เป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้ออะไรเงี้ยก็เลยสั่งมาทาน พอกล่องแรกก็โอเค รู้สึกดีขึ้น
ดีคอนแทคอาหารเสริมสำหรับดวงตา เพื่อสุขภาพดวงตาที่ดีในทุกๆวัน ยืดระยะเวลาดวงตาของคุณไปอีกนานเท่านาน